Case study ชุดที่ 19 ดู Dashboard และอธิบายตัวเลขที่เห็นจาก Dashboard วิเคราะห์ตัวเลขที่ได้ในเชิงบริหาร นี่ก็คือหน้า Dashboard นะคะ จะมีอยู่ 4 รายการก็คือบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม และก็ยอดเงินค่ะสำหรับบัญชีเจ้าหนี้นะคะ แนวเส้นตรงนะคะจะเป็นจำนวนเงินค่ะ แล้วลายนอนก็จะเป็นจำนวนวันนะคะ มีปัจจุบันเกิน 1-30 วัน เกิน 31-60 วัน เกิน 61-90 วัน เกิน 90-90 วันนะ ในบัญชีเจ้าหนี้นะคะ จะมีเกิน 61 วันถึง 90 วันนะคะ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ ต่อไปเราจะไปดูส่วนที่ 2 นะคะ ก็คือบัญชีลูกหนี้ค่ะ แนวเส้นตรงนะคะจะเป็นจำนวนเงินค่ะ ส่วนลายนอนนะคะจะเป็นจำนวนวันค่ะ ส่วนภาพรวมนะคะจะมีปัจจุบันแล้วก็เกิน 90 ถึง 90 วันค่ะจำนวนเงินนะคะ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ 36,157 บาท 20 สตางค์ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูที่ภาพรวมค่ะ จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ก็คือรายได้รวม ค่าใช้จ่ายรวม แล้วก็สรุปภาพรวมค่ะ และรายได้รวมนะคะก็จะอยู่ที่เดือนมีนาคมค่ะ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ 19,809 บาท 20 สตางค์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ค่าใช้จ่ายรวมนะคะ ก็จะอยู่ที่เดือนมีนาคมเหมือนกันค่ะ และยอดรวมก็คือ 1,300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูสรุปภาพรวมนะคะ รายได้รวมนะคะหักลบกับค่าใช้จ่ายรวมนะคะ ก็จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 18,509 บาท 20 สตางค์ค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ว่าเรามีรายได้รวมมากกว่าค่าใช้จ่ายรวมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ยอดเงินค่ะ จะมีอยู่ 2 บัญชีนะคะ ก็คือกระแสรายวัน จะมียอดเงินอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ และสำหรับบัญชีออมทรัพย์นะคะ จะมีอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ บัญชีลูกหนี้นะคะ เราจะเห็นว่าหนี้ค้างชำระรวมนะคะ ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้รวมก็คือ 19,809 บาท 20 สตางค์นะคะ ซึ่งยอดค้างชำระนะคะ ก็จะเกิน 90 วันนะคะ ซึ่งทำให้เห็นได้ว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะ ที่จะเกิดหนี้สูญ ดังนั้นทางบริษัทนะคะ จะต้องรีบติดตามหนี้อย่างจริงจังนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหานะคะ มาดูที่กระแสเงินสดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินฝากรวมอยู่ที่ 120,000 บาท แต่ว่าการที่มีลูกหนี้ค้างชำระนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่สูงในจำนวนหนึ่งนะคะ อาจส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดในระยะสั้นของบริษัทนะคะ สรุปแล้วนะคะ บริษัทต้องทำการเร่งรัดติดตามหนี้สินจากลูกหนี้ แล้วก็ต้องจัดทำการวางแผนกระแสเงินสดหมุนเวียนไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ และเราจะต้องจัดทำประมาณการกระแสเงินสดไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะจะได้เห็นการไหลเวียนของเงินสดในอนาคตและสามารถวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่ะสำหรับการดู Dashboard และวิเคราะห์เชิงบริหารก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ